สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องเผ็ด บริษัทผู้สร้างสุภชัยภาพยนตร์ โดยสมบูรณ์โตสัมพันธ์ เสนอผลงานชิ้นบัวแดง ดังที่สุดจากนิตยสารบางกอก เผ็ดของเกรียงไกรสอน หนังวัยรุ่นยุคปัจจุบันทันต่อเหตุการณ์ ทั้งเผ็ด ทั้งคัน ทั้งมัน สู้ซ่า นำแสดงโดยสมบัติเมทะนี อรัญญานามวงศ์ สุริยาชินพันธ์ วันธนาบุญบันเทิง สะอาดเปี่ยมพงสาร กฤษณะอำนวยพร อรสาพงประธาน คมพัฒน์อัธยา คมอัคเดช จิรศักดิ์ปิ่นสุวรรณ ทัดเอกทัศน์ เด็กชายอวบ รจิลามารสี อิสรางกูล นรงค์ชิมพิบูล บูวิบูลนันท์และชูศรีมีสมมน กำกับการแสดงโดยสุภชัย อำนวยการสร้างโดยสมบูรณ์โตสัมพันธ์ เป็นภาพยนตร์ 35 มม.บันทึกเสียงพากย์ลงในฟิล์ม เข้าฉายเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ในปีพ.ศ. 2518 สำหรับสปอตโฆษณามาจากแผ่นเสียงเล็กขนาด 7 นิ้ว อีกด้านหนึ่งเป็นเพลงไตเติ้ลจากภาพยนตร์เรื่องเดียวกัน สำหรับแผ่นเสียง ขนาด 7 นิ้วนี้ ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อจำหน่าย แต่จัดทำขึ้นเพื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะ ฉะนั้นจึงมีแต่นักสะสมเท่านั้นที่ได้เก็บแผ่นเสียงสปอตโฆษณาแบบนี้ ต้องขอขอบคุณคุณเมืองไทยภัทรถาวงศ์ที่เอื้อเฟื้อสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทยเรื่องเผ็ดมาให้ลงได้รับฟังกัน สำหรับสปอตโฆษณาจะเป็นเช่นไร เรามารับฟังกัน
เผ็ดมันแสบคันเข้าไส้เผ็ดใดใดไม่เท่าคนใจเผ็ด
รสอร่อย มันอร่อย เผ็ด รสเสด็จสุดสะเดา ทั้งเผ็ดทั้งคัน มันมหามันเชียวละ เผ็ดของเกรียงไกรสอนที่ลือกระชอนในหนังสือบางกอก สุภชัยโตสัมพันธ์ผันดาราเงินล้านมาร่วมขบวนการโชว์ฟอร์มคนเก่งนักเลงเด็ดใน เผ็ดสมบัติอรัญญา สุริยา วันธนา กฤษณะ สะอาด คม ปลุกระดมนักสู้ให้บู๊แบบไม่ตายไม่เลิกไม่เจ็บไม่เข็ดในเผ็ดสมบูรณ์โตสัมพันธ์สร้าง สุภชัยโตสัมพันธ์กำกับ รับรองว่าทั้งดุทั้งเด็ดต้องเผ็ดเท่านั้น เผ็ดฉายที่นี่เร็วๆนี้
อยู่ไหนแสบอยู่ไหนอย่าได้คิดลองชิม เผ็ดมันแสบคันเข้าไส้เผ็ดใดใดไม่เท่าคนใจเผ็ด
รสอร่อยมันอร่อย เผ็ด รสเสด็จสุดสะเดา ทั้งเผ็ดทั้งคัน มันมหามันเชียวละ
เอาหน้าใคร
เผ็ดของเกรียงไกรสอนที่ลือกระชอนในหนังสือบางกอกสุภชัยโตสัมพันธ์ผันดาราเงินล้านมาร่วมขบวนการโชว์ฟอร์มคนเก่งนักเลงเด็ดใน เผ็ดสมบัติอรัญญาสุริยาวันธนากฤษณะสะอาดคมปลุกระดมนักสู้ให้บู๊แบบไม่ตายไม่เลิกไม่เจ็บไม่เข็ดในเผ็ดสมบูรณ์โตสัมพันธ์สร้างสุภชัยโตสัมพันธ์กำกับ รับรองว่าทั้งดุทั้งเด็ดต้องเผ็ดเท่านั้น เผ็ดฉายที่นี่เร็วๆนี้
อยู่ไหนแสบอยู่ไหนอย่าได้คิดลองชิม เผ็ดมันแสบคันเข้าไส้เผ็ดใดใดไม่เท่าคนใจเผ็ด
รสอร่อยมันอร่อย เผ็ด รสเสด็จสุดสะเดา ทั้งเผ็ดทั้งคัน มันมหามันเชียวละ
เอาหน้าใคร
เผ็ดของเกรียงไกรสอนที่ลือกระชอนในหนังสือบางกอกสุภชัยโตสัมพันธ์ผันดาราเงินล้านมาร่วมขบวนการโชว์ฟอร์มคนเก่งนักเลงเด็ดใน เผ็ดสมบัติอรัญญาสุริยาวันธนากฤษณะสะอาดคมปลุกระดมนักสู้ให้บู๊แบบไม่ตายไม่เลิกไม่เจ็บไม่เข็ดในเผ็ดสมบูรณ์โตสัมพันธ์สร้างสุภชัยโตสัมพันธ์กำกับ รับรองว่าทั้งดุทั้งเด็ดต้องเผ็ดเท่านั้น เผ็ดฉายที่นี่เร็วๆนี้
อยู่ไหนแสบอยู่ไหนอย่าได้คิดลองชิม เผ็ดมันแสบคันเข้าไส้เผ็ดใดใดไม่เท่าคนใจเผ็ด
รสอร่อยมันอร่อย เผ็ด รสเสด็จสุดสะเดา ทั้งเผ็ดทั้งคัน มันมหามันเชียวละ
เอาหน้าใคร
เผ็ดของเกรียงไกรสอนที่ลือกระชอนในหนังสือบางกอกสุภชัยโตสัมพันธ์ผันดาราเงินล้านมาร่วมขบวนการโชว์ฟอร์มคนเก่งนักเลงเด็ดใน เผ็ดสมบัติอรัญญา สุริยา วันธนา กฤษณะ สะอาด คม ปลุกระดมนักสู้ ให้บู๊แบบไม่ตายไม่เลิก ไม่เจ็บไม่เข็ด ในเผ็ดสมบูรณ์โตสัมพันธ์สร้าง สุภชัยโตสัมพันธ์กำกับ รับรองว่าทั้งดุทั้งเด็ด ต้องเผ็ดเท่านั้น เผ็ดฉายที่นี่ เร็วๆนี้
อยู่ไหนแสบอยู่ไหนอย่าได้คิดลองชิม เผ็ดมันแสบคันเข้าไส้ เผ็ดใดใดไม่เท่าคนใจเผ็ด
รสอร่อย มันอร่อย เผ็ด รสเสด็จสุดสะเดา ทั้งเผ็ดทั้งคัน มันมหามันเชียวละ เผ็ดของเกรียงไกรสอนที่ลือกระชอนในหนังสือบางกอก สุภชัยโตสัมพันธ์ ผันดาราเงินล้านมาร่วมขบวนการ โชว์ฟอร์มคนเก่งนักเลงเด็ดในเผ็ดสมบัติอรัญญา สุริยา วันธนา กฤษณะ สะอาด คม ปลุกระดมนักสู้ ให้บู๊แบบไม่ตายไม่เลิก ไม่เจ็บไม่เข็ด ในเผ็ดสมบูรณ์โตสัมพันธ์สร้าง สุภชัยโตสัมพันธ์กำกับ รับรองว่าทั้งดุทั้งเด็ด ต้องเผ็ดเท่านั้น เผ็ดฉายที่นี่ เร็วๆนี้
อยู่ไหนแสบอยู่ไหนอย่าได้คิดลองชิม
และนี่คือสปอตโฆษณาภาพยนตร์ไทย เรื่องเผ็ด ที่เคยออกฉายในปีพ.ศ. 2518 จากงานสร้างของสุภชัยภาพยนตร์โดยสมบูรณ์โตสัมพันธ์ เรื่องราวของวัยรุ่นยุคปัจจุบันทั้งต่อเหตุการณ์ ทั้งเผ็ดทั้งคัน ทั้งมันและซูซ่าที่นำแสดงโดยสมบัติเมทะนี อรัญญานามวงศ์สุริยาชินพันธ์วัฒนาบุญบันเทิง สะอาดเปี่ยมพงสาร จากการกำกับโดยสุภชัยโตสัมพันธ์ ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืม กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อท่านที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชม อย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ